คือถ่ายเยอะมากแล้วมีคนแอบหัวเราะหนูด้วยที่หนูนั่งคุยคนเดียวถ่ายประมาณ20กว่าเที่ยวแล้วค่ะแล้วยังไงเราเจอกันกลับบ้านแล้วนะคะจุ๊บจ จมันอ่อนไหวอยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไงจากคำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอกรักไปอ,อันนี้หนูก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะมาถึงเวลาที่จะเป็นฟันแล้วก็รางหน้าค่ะ